สวัสดีครับผมฟอร์สเรเยอร์นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาทดลองวิทยาศาสตร์กันนะครับโดยการทำอาหารนะครับวันนี้ผมก็มี มาร์ชเมลโล่นะครับประมาณสองถุงประมาณจำนวนยี่สิบสี่อันนะครับวันนี้ผมก็จะ มาทำนี่ผมจะมาปิ้งกันเลยด้วยไอ้เจ้าสองถุงนี้นะครับว่ามันจะอร่อยหรือเปล่านะครับโอเคเราไปดูวิธีการทำกันเลยเย้ วัสดุก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปทำกันเลยก่อนที่จะทำกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ อ่าตอนนี้มาร์ชเมลโล่กับผมของผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคน นี่สีสวยปะล่ะนี่สีสวยไหมนี่สีสวยสีสวยแน่นอน และ สีน้ำเงินกดหนึ่งสีแดงกดสองโอเคให้ผมกินอะไรคอมเมนต์เริ่มจากสีอะไรก่อนดีสีแดงเนาะโอเค อืมอร่อย ต่อไปสีน้ำเงิน อืม อร่อยดี เดี๋ยวเราไปทำกันต่อนะครับ ปิ้งกันเสร็จกูแน่ <laughs> นี่นะครับ มาร์ชเมลโล่ของของผมในวันนี้ในวันนี้นะครับผมจะเอา มาร์ชเมลโล่ตัวนี้นะครับ มาปิ้ง ทั้งหมดห้าชิ้นด้วยกัน หรือห้าไม้ก็ได้หรือสี่ไม้ <laughs> โอเคเดี๋ยวปิ้งกันเลยครับเดี๋ยวเริ่มจากเปิดแก๊สกันเลย มาแป๊บนึง วางที่ไหนวะ มี มีที่ไหนวางวะเนี่ย เชี่ยมันเชี่ยอะไรวะ แก๊สแป๊บนึง แป๊บนึงนะคุณผู้ชม เผื่อบางทีมจะหลุดนะฮะ นี่ ไฟบลอยกัน หยอ คลิปนี้อาจจะนานนิดนึงนะครับท่านผู้ชม ผมจะเร่งอยู่ เหี้ยจะจะหลุดเหรอ อันต่อไป โอ้ ไม่เลยผู้ชม กินได้ปะ กินได้ปะ โอเคโอเคกลิ่นเริ่มออกกลิ่นเริ่มออกอ่ะ โอเคโอเคกลิ่นเริ่มออกละ เยี่ยม ต่อไป อันสุดท้าย นี่ มา บรรลุไฟบรรลัยกัน เดี๋ยวกัน ตอนนี้ของผมปิ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามากินกันเลย ไปเจอกันที่โต๊ะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่โต๊ะแล้วนะครับตอนนี้ผม ปิ้งปิ้งเสร็จแล้วนะครับตอนนี้รอให้มันเย็นก่อนตอนนี้เย็นเย็นหรือเปล่าเดี๋ยวผมลองชิมดูนะ อร่อยอยู่ อืมก็ใช้ได้แล้วเนี่ย เด็กๆผมไม่ผมไม่ตั้งใจจะให้เด็กๆแล้วเด็กกระโปรงให้ให้ซื้อเองเลยอาหารง่ายๆแค่เนี้ย อืม ลองสีนี่ดิ อร่อย แดงอร่อย ฟ้าดิ ฟ้านะฮะ อืม อร่อยจริงๆครับ ของสีนี่ก็ อร่อยสำหรับผม ผม ตอนสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ